สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณค้ำโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้เราไม่มีสายไมค์แล้วนะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากร้านจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์มือถือต่างๆ ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ แล้วเราก็จะประเดิมกันด้วยคลิปคุยเรื่องนี้เลย Scream หวีดสุดขีด ชื่อเหมือนกับภาคแรกเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ยกมาให้ดูหน่อย นี่ Scream หวีดสุดขีด ชื่อเหมือนกันตัวหนังสือเดียวกันเลย ภาคแรกถึงภาคสี่นั้นเป็นผลงานของเวส คราเวน เจ้าพ่อหนังสยองขวัญ ซึ่งเคยทำหนังที่เป็นตำนานคลาสสิกอย่างนิ้วเขมือบ เอ่อ Nightmare on Elm Street เรื่องเดียวกัน แล้วก็แดนสนธยา Twilight Zone นะครับ และจากนั้นก็มาทำ Scream สี่ภาคก่อนที่จะเสียชีวิตไปในเมื่อหลายปีก่อน ทีนี้ผู้กำกับเสียชีวิตแล้วไม่ได้หมายความว่าภาพยนตร์จะต้องเสียชีวิตไปด้วยนะครับ ตำนานคลาสสิกของจังหวัดเนี่ยวูสโบโรมันยังคงมีความต่อเนื่องได้อยู่ ตัวนักแสดงนำทั้งสาม เดวิด อาร์เคต เนฟ แคมเบล แล้วก็ คอร์ตนีย์ ค็อกซ์ ก็ยังอยู่ ก็เลยมีคนคิดที่จะเอาสามคนนี้กลับมาคิดที่จะรื้อฟื้นตำนานนักฆ่าหน้าผี Ghostface แห่งวูสโบโรนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าทำได้ แล้วก็ทำด้วยวิธีการของเวส คราเวนจริงๆด้วย เวส คราเวนทำหนังสยองขวัญแบบหักมุม คือเป็นเจ้าตำนานสุดคลาสสิก ซึ่งเหนือชั้นกว่าพวกฮาโลวีน เจสัน แม้กระทั่งเฟรดดี้ นิ้วเขมือบของของคุณเวสเองด้วยนะครับ การเคล็ดลับเคล็ดลับที่จะมีจุดหักมุมที่ทำให้คนตื่นเต้นเนี่ย ก็คือไม่ให้นักแสดงรู้บทที่แท้จริงเลย ทุกคนต้องแสดงหลายแบบหลายฉาก แต่ละฉากต้องแสดงหลายแบบ บางคนสลับกันเป็นฆาตกร สลับกันเป็นคนตาย แล้วก็ไม่รู้ว่าการตัดต่อจะออกมาเป็นอย่างไร แล้วภาคนี้ผู้กำกับใหม่สองคน ก็ใหม่ของเรื่องนี้นะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกับเวส คราเวนทำ ซึ่งเป็นวิธีที่ชาญฉลาดมาก นักแสดงแสดงสมจริงมาก ทุกคนเนี่ยทั้งหมดนี้ไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นคนตายจริง ใครจะเป็นฆาตกรจริง เมื่อหนังฉายออกมาแล้ว คนดูตื่นเต้นคนดูชอบ ก่อนที่หนังจะฉายเนี่ยมีการทดลองให้กลุ่มคนดูกลุ่มหนึ่งได้ดูก่อนด้วย และกลุ่มคนดูนั้นมีความเห็นว่าอะไรยังไง เขาก็ไม่ใช้เวอร์ชันนั้นอีกนะครับ เปลี่ยนเวอร์ชัน เปลี่ยนฆาตกร เปลี่ยนเหตุการณ์อะไรอีก บางทีเราก็เลยดูหนังแล้วเราก็สงสัยนะว่าฉากนี้ตัวนี้มันอยู่กับตัวนี้นี่หว่า ฉากนี้มันก็จะมีมีลักษณะที่เราคิดได้อย่างนี้เหมือนกันนะว่าตรงนั้นกับตรงนี้ถ้ามันเป็นฆาตกรแล้วมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งนั้น เพราะว่าหนังก็พยายามจะตัดหรือว่าพยายามจะอธิบายในสิ่งที่เราสงสัยอยู่แล้ว นี่หนังกล้าบอกถึงขนาดว่าฆาตกร อยู่ในรูปโปสเตอร์นี้ แล้วในรูปโปสเตอร์นี้ มีตั้งสิบสองคน มีสิบสองคน เป็นดาราเก่าสามคน นี่ครับ เก่าจากภาคที่แล้วอีกหนึ่ง หนึ่งคนนะครับอันนี้เปิดตัวภาคสี่เป็นคนในอำเภอที่มาแทน มาแทนเดวิดอาร์เคตที่เกษียณไปภาคนี้เดวิดอาร์เคตก็เกษียณแล้วแต่ว่า คอร์ตนีย์ ค็อกซ์ยังเป็นนักข่าวอยู่แล้วก็เนฟแคมเบลไปอยู่ต่างเมืองอยู่กับ ครอบครัวเรียบร้อยแล้วแล้วเขาต้องกลับมาเมืองนี้เนื่องจากมีเหตุฆาตกรรมมีนักฆ่าหน้าผีเนี่ยกลับมาอาละวาด ฆ่าทำร้ายคนในเมือง ฆ่าได้ไม่ได้อันนี้ต้องไปดูเองก็เลยทำให้ทั้งสามคนนี้ต้องกลับมาสืบหาช่วยสืบหาฆาตกรจับตัวฆาตกรเพื่อให้ ตำนานนี้สิ้นสุดลงในรุ่นของเรานี้ให้ได้ครับ ถ้าในโปสเตอร์ภาษาไทยไม่ spoil ว่า ฆาตกรอยู่ในรูปโปสเตอร์นี้เราก็อาจจะเดาได้ว่าอาจจะเป็นพยาบาลอาจจะเป็นตำรวจอาจจะเป็นใครต่อใครได้อีกหลายคนนะครับซึ่งเรามาดูข้างนี้ดีกว่าข้างนี้มันจะร่วงแล้ว ดูข้างนี้ก็ได้ ฆาตกรอยู่ในรูปโปสเตอร์นี้ Scream หวีดสุดขีดมีออกมาแล้วทั้งหมดห้าภาคครับ ภาคแรกคือภาคที่ได้คะแนนสูงสุด และภาคนี้ทำคะแนนได้ใกล้เคียงกับภาคที่แล้วก็คืออยู่ในระดับเจ็ดกว่าภาคแรกอาจจะ เจ็ดจุดหก ภาคนี้ประมาณ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม ภาคสองภาคสามลงมาหกนะครับแล้วก็ภาคสี่เหลือห้าแต่รายได้ของภาคนี้เนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดรายได้ก็เลยยังไม่เท่าภาคสี่ภาคหนึ่ง สอง สามทำรายได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านหนึ่งร้อยหกสิบล้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองภาคแรกหนึ่งร้อยหกสิบภาคที่สามแล้วก็ภาคสุดท้ายทำรายได้ทั่วโลกไปไม่ถึงร้อยล้านภาคที่สี่นะครับภาคนี้ตอนนี้เปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งสหรัฐอเมริกาทำรายได้สัปดาห์แรกไปสามสิบกว่าล้านแล้วก็รายได้ในขณะนี้หกสิบกว่าล้านแล้วคาดว่าปิดโปรแกรมน่าจะทำเงินได้เกินหนึ่งร้อยล้านในที่สุดครับ ก็เอาใจช่วยพี่โอไปดูแล้วพี่โอก็สนุกพี่โอก็พยายามเดานะว่าใครคือฆาตกรจริงๆถ้าเรา ไหนๆก็ถ่ายแบบนี้แล้วนะพี่โออยากจะเสนอความเห็นว่าเวลาที่เราสอบรุ่นปัจจุบันรุ่นรุ่นเด็กเด็กใหม่นะครับ แต่ละคนสอบข้อสอบ หลายชุดทำให้ลอกกันไม่ได้ พี่โอก็อยากเสนอว่าในเมื่อหนังเรื่องนี้ก็ถ่ายหลายแบบแล้วถ่ายจริงด้วยแล้วไม่ใช่ถ่ายหลอก ถ่ายหลายแบบไปแล้ว ก็ตัดต่อหลายแบบ แล้วก็ฉายแบบสุ่มหลายโรงก็ได้นี่คนดูคนนี้ดูหนังโรงนี้เจอเรื่องแบบนี้หักมุมแบบนี้จบแบบนี้ฆาตกรคือคนนี้ส่วนอีกคนนึงดูอีกโรงนึง เจอหักมุมอีกแบบนึงฆาตกรเป็นอีกคนนึง แบบนี้ทั้งคู่ดูหนังออกมา ก็ spoil กันไม่ได้ spoil ไปแล้วอีกคนนึงไปดูอ้าวไม่เห็นเหมือนที่ spoil เลย พี่โอว่าทำแบบนี้ก็ได้นะ คือยุคสมัยนี้มันก็เป็นยุคของกล่องสุ่มด้วย อย่างนี้คนดูหนังก็ มีสิทธิ์ที่จะดูแล้วสุ่มเจอ ฆาตกรคนไหน คนตายคนไหนก็ได้นะครับ หนังยังยกย่องเวสคราเวนโดยให้ตัวละครตัวหนึ่งชื่อเวส นี่น้องเวส จะดูว่าคนชื่อเวสนี่หล่อมาก เพราะว่าเขาทำขึ้นเพื่อยกย่องเวสคราเวนแล้วก็มีปาร์ตี้ของเวสด้วยตอนท้ายเรื่องก็มีแด่เวสนะครับ ก็คือเป็นการระลึกถึงผู้ให้กำเนิด Scream ตั้งแต่แรก ไม่ใช่หมายถึงที่แด่เวสนั่นไม่ได้หมายถึงเวสตัวละครนี้หมายถึงเวสคราเวนตัวเจ้าของเดิมจริงๆนะครับ และภาคนี้ใครจะตายบ้าง เนฟแคมเบลพูดว่า หลังจากดูจบนะบอกว่า จบแบบนี้จะดีเหรอ แสดงว่าต้องมีอะไรที่ขัดใจเธอแน่ๆนะครับ ก็ไปดูว่านางจะเป็นคนไหนอ่ะอันนี้ตัวละครเก่า ตัวละครใหม่ จากภาคที่แล้ว คนนี้มีลูกคือเวสนี่เป็นลูกของคุณแม่ตัวละครที่เปิดตัวภาคที่แล้ว นอกนั้นก็เป็นกลุ่มเพื่อน ที่กลุ่มเพื่อนนี่นะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกคนนี้เจอเหตุการณ์ฆาตกรหน้าผีตัวเนี้ย ตายไม่ตายพี่โอไม่บอกเดี๋ยวจะเป็นสปอย ก็เลยต้องเรียกพี่สาวกับ แฟนของพี่สาวกลับมา เพื่อดูแลน้องนะครับ แล้วก็นายตำรวจแล้วก็ตัวละครเก่าๆก็ต้องกลับมาช่วยกัน เป็นหนังที่สนุกถูกใจพี่โอเรื่องหนึ่ง พี่โอให้เรื่องนี้ไป เท่าไหร่ดี แปดเต็มสิบครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องหรือพูดอะไรไม่ถูกใจใคร พี่โอก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็กด ติดตามเรียบร้อยแล้วก็กดกระดิ่งด้วย ถ้า แชร์ได้ <laughs> ก็ดี กดถูกใจก็ดีนะครับหวีดสุดขีด สัปดาห์นี้ทำรายได้เป็นรองเพียงแฮร์รี่พอตเตอร์เท่านั้น สัปดาห์นี้มีหนังเข้าทั้งหมด เก้า เรื่อง แล้วพี่โอก็ทำคลิปไปแล้ว สอง คลิปนะครับ คือคลิป เอ่อ House of Gucci แล้วก็ Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์ ซึ่ง สอง เรื่องนี้ก็ขายดีพอๆกัน <laughs> ไม่ Harry Potter ขายดีกว่า ส่วน Gucci เนี่ยขายดีเป็นรองเรื่องนี้ครับ นอกจากเรื่องนี้ค่ายเดียวกันนะของ Universal United International บ้านเรานะครับ นอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องอื่นๆที่พี่โอจะรอคุยมากมายมีหนังไทยเรื่องรัก หลอยจังเจ้า แล้วก็มีญี่ปุ่นเรื่องกล่องเกมกล่องเกมมรณะคิวบ์แล้วก็เบลเจ้าหญิงแห่งเสียงเพลง ติดตามกันในคลิปอื่นๆนะครับ ถ้าไม่เจอคลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ ครับ อืม ทีนี้ก็ขอขอบคุณไมโครโฟนนี้ ใช้ดีไม่ดียังไงก็คุณผู้ฟังก็กรุณาให้ความเห็นมาที่ด้านล่างนะครับ จะได้ใช้ต่อไปเรื่อยๆ หรือ หรือไม่ก็คงจะต้องถึงคราวที่พี่โอสามารถถ่ายไกลๆ แล้วพี่โอไปเดินไกลๆ โดยที่เสียงพูดเรายังชัดเจนอยู่ได้ แต่ก็ข้อเสียก็คือพี่โอยังอ่านตำรา <laughs> อ่านคู่มือไม่ชัดเจนนะครับ เนื่องจากเป็นคนสายตายาวแล้ว มองไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวต้องกลับไปศึกษาอีกทีว่า เราสามารถถ่ายไกลๆ หรือมีลูกเล่นอะไรอื่นๆได้อีกไหม พบกันในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ